ช่อง Kitsguy จะเป็นช่องที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ที่แตกต่างของช่องข่าวรถยนต์อีกด้านหนึ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการสังเคราะห์ข้อมูลสำคัญ สามารถกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์คลิป และรวมถึงการตอบโต้สนทนาในใต้คลิปด้านล่างนี้ครับ สื่อมวลชนในเมืองนอกเริ่มลงภาพแอบถ่าย All New Mitsubishi Triton มาเผยแพร่ ซึ่งจากภาพแอบถ่ายชัดเจนแล้วว่าเป็นบอดี้ของรุ่นเปลี่ยนโฉมจริงๆ และก็ชัดเจนอีกด้วยว่า Triton ตัวใหม่จะใช้โครงสร้างเฟรมแชสซีและโครงสร้างตัวถังของ Next Generation Nissan Navara เป็นหลัก ความเปลี่ยนแปลงของกระบะ Triton และ Navara โฉมใหม่คือ สัดส่วนตัวรถที่ดูยาวมากกว่าเดิม ระยะโอเวอร์แฮงด้านหน้าและหลังยาวเฟื้อย และดูเหมือนว่าจะมีการขยายความยาวโครงสร้างห้องโดยสารเพิ่มขึ้น แต่หลายคนไม่ได้สังเกตว่าจุดเปลี่ยนของรถกระบะคันนี้คืออะไร มันคือการนำทิศทางการออกแบบกระบะ Nissan Frontier สหรัฐอเมริกาโฉมล่าสุด มาประยุกต์ใส่ทั้งคัน โดยสัดส่วนดีไซน์ของโครงสร้างห้องเครื่องและกระบะท้ายเหมือนกันเลย แทบจะเป็นพี่น้องกัน และมีการนำเส้นสายบ่าข้างด้านกระบะท้ายที่ดูบึกบึนเหมือนกันอีกด้วย เมื่อเราเปรียบเทียบภาพ spy shot ของรถกระบะ Triton Navara โฉมใหม่ มาเปรียบเทียบกับภาพแอบถ่ายแบบคลุมตัวถังของ สองพันยี่สิบสอง Nissan Frontier สหรัฐอเมริกา สมัยที่ยังไม่เปิดตัว พบว่าสัดส่วนรอบคันไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นัก สิ่งที่แตกต่างระหว่างเวอร์ชันไทยและ Frontier อเมริกันก็คือ โครงสร้างของห้องโดยสารที่เวอร์ชันไทยจะดูละมุนกว่า และแลดูยาวกว่าเวอร์ชันอเมริกา เนื่องจากมันเป็นการต่อยอด Navara ดี ยี่สิบสาม อีกทอดหนึ่ง ซึ่งโครงสร้างห้องโดยสาร Navara ดี ยี่สิบสาม มีความอ่อนช้อยละมุนกว่า Navara ดี สี่สิบ และ ดี สี่สิบเอ็ด รวมๆคือการเปลี่ยนโฉมครั้งนี้ มิติตัวรถดูบึกบึนขึ้นและยาวขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจนมาก ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของการออกแบบเท่านั้น เพราะเอาเข้าจริงมิติตัวเลขความกว้างของ Navara และ New Frontier อเมริกาไม่แตกต่างกันเลย ต่างกันที่ความยาวตัวรถ แต่ต้องลุ้นกันว่า Navara และ Triton โฉมใหม่จะขยายความกว้างของตัวถังหรือไม่ หลายคนสงสัยว่าทำไมกระบะนิสสันใช้แชสซีต่างกันทั้งไทยและอเมริกา ทำไมถึงดีไซน์คล้ายกันมากเกือบจะเหมือนกันได้ขนาดนี้ล่ะ เอาเข้าจริงกระบะนิสสัน นาวาร่า ดี ยี่สิบสาม และ Frontier ดี สี่สิบเอ็ด มันก็คือรากฐานของเฟรมแชสซีสมัย Navara ดี สี่สิบ เมื่อปี สองพันสี่ แต่มีการต่อยอดที่แตกต่างกัน ถ้ารถรุ่นใหม่มาบรรจบด้านดีไซน์ด้วยทิศทางการออกแบบเดียวกัน อาจจะไม่แปลกเท่าไหร่นัก แต่ถ้ากระบะ Triton Navara มาแนวบึกบึนอเมริกันลูกครึ่งขนาดนี้ ก็เป็นไปได้ว่าแนวทางการออกแบบสองยี่ห้อนี้จะใกล้เคียงกัน ถ้าเป็นของมิตซูบิชิน่าจะเดาออกว่าน่าจะเป็น modern top ที่มีใบหน้าล้ำสมัย เรียบง่าย แต่ยังบึกบึนอยู่ ส่วนของนิสสันน่าจะย้อนรอยความสำเร็จของรถกระบะโฉม ดี ยี่สิบเอ็ด ดี ยี่สิบสอง และ ดี สี่สิบ ที่มีความเรียบง่าย บึกบึน ดูอนุรักษ์นิยม ผสมกับกรอบและโครงสร้างประตูแบบ ดี ยี่สิบสาม ในเวอร์ชันที่บึกขึ้น แต่ก็ประยุกต์รายละเอียดของการออกแบบให้ล้ำสมัยหลายจุด ทำให้โดดเด่นคล้ายกับ Frontier อเมริกาก็ได้ ส่วนผลการตอบรับของ Nissan Frontier อเมริกาตอบรับดีขึ้น เพราะยอดขายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เติบโตเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และยอดขายไตรมาสแรกของปีนี้ในอเมริกาเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง เท่าตัวหรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็นับว่าโฉมนี้ประสบความสำเร็จมากพอดู แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องลุ้นก็คือใบหน้าของ Triton ใหม่และ Navara ใหม่จะโดนใจแค่ไหน เพราะหลายคนกรี๊ดกราดกับใบหน้าของ Navara เวอร์ชันอเมริกา ลุ้นว่าของไทยจะเป็นไงครับ